เมื่อผู้มีอำนาจขาดจรรยา แล้วจะหาความเป็นธรรมนำจากไหน ประชาชนคนจนยากลำบากใจ จะหันหน้าพึ่งพาใครที่ไหนกัน หรือกฎหมายมีไว้ใช้บังคับ ได้แค่กับคนจนจนล้นคับขัน ไร้อำนาจขาดเงินตรามากำนัน เพื่อแลกกันกับความผิดปิดคดี แล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไมเล่า เสียเวลาร่างเปล่าๆเน่าบัดสี เอาเวลาไปเผาแบงค์แบ่งกินฟรี เงินภาษีประชาชนบนแผ่นดิน ไร้ศักดิ์ศรีตีค่าตนต่ำล้นนัก ไม่รู้จักละอายใจไหนทั้งสิ้น เสียทีที่เกิดมานัก หนักแผ่นดิน กล้าโกงกินสินจ้างไร้ยางอาย ประชาชนพึ่งพาใครไหนได้บ้าง หมดหนทางต่างดิ้นรนค้นขวนขวาย หาทางรอดกันเอาเองเร่งเร็วไว เดี๋ยวจะสายเกินการวันตายฟรี กรรมของเวร เวรของกรรม ช้ำใจนัก กฎหมายหลักมักคุ้มครองพ้องเศรษฐี จะหันหน้าเหลียวหาใครก็ไม่มี พอเป็นที่พึ่งพาน่าเศร้าใจ อัตตหิ อัตโนนาโถ ต้องปลดโซ่ล่ามคอถอนก่อนจะสาย หาพยานหลักฐานบานตะไทย มาต่อสู้คดีให้รอดตายกัน อนิจจาชีวิตคนจนจนนี้ถูกย่ำยีบีทา น่าสงสาร จะรังแกกันไปถึงไหนกัน สุดท้ายท่านก็หนีไปไม่พ้นลง เมื่อคนทุกข์ต้องลุกสู้เพื่ออยู่รอดให้ตลอดรอดฝั่งดังประสงค์ จึงระดมสะสมผู้รู้ซื่อตรง ที่มีเจตจำนงมั่นคงใจ สร้างทีมงานผสานสมอุดมการณ์เพื่อต่อต้านการทุจริตผิดจุดหมาย ทวงคืนความเป็นธรรมนำกลับไป คืนสู่ให้สังคมได้ร่มเย็น ด้วยผู้ที่เชี่ยวชาญทุกด้านครบ ร่วมสมทบมันสมองต้องได้เห็น ทำลายล้างคอร์รัปชันอันเบี่ยงเบนจากกฎเกณฑ์ความถูกต้องให้พร่องไป ใครทำผิดทุจริตทำผิดพลาดด้วยการขาดสำนึกในใจทั้งหลาย ไม่มีความยับยั้งและชั่งใจ เห็นแก่ได้ไม่ละลดประโยชน์ตน ช่วยคนผิดคิดชั่วไม่กลัวบาป รังแกคนจนย่อยยับ รับหวังผลไม่เห็นค่าชีวิตล้นของคนจน ประพฤติตนเยี่ยงโจรร้ายป้ายสีกัน คอยยัดเยียดบังเบียดเขาเพื่อเข้าช่วย คนร่ำรวยเงินตรา มหาศาล พลิกคดีตีตราบาปกลับเหตุการณ์ คนจนนั้นกลายเป็นแพะปล่อยแกะไป ล้างบางมันให้สิ้นซากจากแผ่นดิน ให้หมดสิ้นดิ้นย่อยยับ ดับสลาย ซับน้ำตาคนขาดแบงค์ให้แห้งไป แผ่นดินไทยจะได้สูงจรุงธรรม